เพราะงั้นหัวข้อโปรเจกต์ของฉันก็คือปืนท่อระห่ำนี่ไง
งานนี้ไม่รอดแน่
ใจเย็นนะ ตอนนี้มันแค่ ยังยิงไม่ได้ ตอนนี้ใครว่าจะพัง มันอาจจะปังก็ได้
เฮ้ยอู
ระวังให้ดี เพราะว่าเครื่องพี่มันโคตรแรง ทำได้ดี ไอ้หนู
เอ้ย แต่ยังไงซะนะก็พร้อมจะแก้ไขมัน
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันได้หมดถ้าสดชื่น
เฮ้ยกูถามจริง ยะ ยะ ยะ
เฮ้ย
ฮะ
วางพ่อหนุ่มหน้ามนหล่อโดนใจนั่นลงซะ
แม่งเอ้ยไอสินค้าปากกาของ เจ ซี เจนสันนี่แม่งโคตรถึกทนสมคำร่ำลือดีจังวะ
ฮะ
อูซี่ ฉันขอโทษจริงๆนะ ล้างมันให้สนุกนะแบล
อีอะไรวะเนี่ย
อยากไปนั่งด้วยนะ แต่กลัวแดดจะฆ่าฉันน่ะ ขอให้เธอได้พัฒนาอะไรระหว่างคิดอะไรไปเรื่อยนะ
ก็แค่รอไม่ไหวที่จะได้ฆ่าพวกมนุษย์นะตามประสาหนังหุ่นยนต์ หวังว่ามันจะตั้งหน้าตั้งตารอบนโลก เพราะเราจะไปฆ่ามันถึงที่ <laughs>